แม่ทำอะไรให้กินเหรอจ๊ะ Good morning
พุ่นนอนห้องกันลูก
เอา
ตาออนซ้อนเนาะ
เฮ็ดให้กินจ้าคุณแม่
คืนบ่หลับบ่นอนหาเลาะหาลองตื่นขึ้นมามีหยังให้กินมีหยังให้กิน
แล้วไม่ยังให้กินล่ะ
แล้วสิกินหยังล่ะ
อะไรเฮ็ดหยังล่ะ
นี่ต้มซุกี้ไว้นี่
อุ้ยน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
บอนซ้อน
ค่ะบอลซอนค่ะ
นอนตื่นสวยลุกขึ้นมาได้กินหยังมีหยังกิน
เอา
แต่ละมื้อแต่ละเว้น ไปเลาะไปลองกลับมาก็ยากนำผู้อื่น
ผู้ใดยากลูกไปเที่ยวลูกกับผู้ใดผู้ใดยากเดี๋ยว
จักโมงจักยามแล้วห้องกะสิลุก ลุกขึ้นมากินข้าวกับหยัง
โอ้ย แล้วจม
ต้มมาให้กิน เจ้านาย
หน้าที่เนาะแม่ก็ขึ้นมาขึ้นไป
คนน่ะ สุกี้สิแตกเหมือดบ่ผู้เดียวนี่
เอาซดหอนๆจังสวงอุ๊ยแม่รู้ใจจริงๆเลยเชียว
มันบ่แม่นกินดอกพี่น้องมันสิแตกคัก
ร้อน
ๆฮ้อนแล้วอย่าเป่าเด้อ
แม่รู้ใจจริงๆเลยเชียวพอพอ
เอา
Thank you very much
เอาไปกิน ไปที่แตก
อุ้ย